สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปพระราชทานรางวัลแก่ผู้ชนะการแข่งขันเรือใบนานาชาติชิงถ้วยพระราชทานภูเก็ตคิงส์คัพรีกาต้าครั้งที่ 36 ประจำปี 2567 วันนี้เวลา 6:20 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินโดยเครื่องบินพระที่นั่งไปท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ตอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงนายโสพลสุวรรณรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตอธิบดีผู้พิพากษาภาค 8 แม่ทัพภาคที่ 4 ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่ 3 ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 8 ผู้อำนวยการท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ตและข้าราชการเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ เวลา 7:09 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินจากท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ตถึงยังโรงแรมบิยอนกะตะอำเภอเมืองภูเก็ต มีรองผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่ 2 รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตผู้บัญชาการทหารเรือ นายกสมาคมกีฬาแข่งเรือใบแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์คณะกรรมการจัดงานและนักกีฬาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ ในการนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงร่วมการแข่งขันในทีมเรือใบวายุรุ่น IRC Zero หมายเลขใบเรือ THA 72 จากนั้นทรงพระดำเนินไปชายหาดบริเวณด้านหลังโรงแรมตลอดเส้นทางมีประชาชนในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตและนักท่องเที่ยวเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ต่างส่งเสียงทรงพระเจริญดังกึกก้อง ในการนี้ประทับเรือพระที่นั่งเพื่อทรงส่งเสด็จสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีขึ้นเรือใบรุ่น IRC Zero โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประทับเรือใบรุ่น IRC Zero ซึ่งเป็นเรือที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงใช้เข้าร่วมการแข่งขันพร้อมทอดพระเนตรการเตรียมการแข่งขันของทีมวายุ จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประทับเรือพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับไปยังโรงแรมที่ประทับ การแข่งขันครั้งนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงลงแข่งขันในทีมวายุหมายเลขใบเรือ THA 72 มีสมาชิกในทีม 14 คน ซึ่งการแข่งขันเรือใบรุ่น IRC Zero เป็นรายการแข่งขันเรือใบระดับโลกที่ใหญ่ที่สุดของเรือยอชต์ท้องเดี่ยวที่มีขนาดใหญ่และมีความเร็วที่สุดได้รับความนิยมทั้งในยุโรปอเมริกาและเอเชีย ในประเทศไทยมีการแข่งขันในรุ่นนี้เฉพาะในการแข่งขันเรือใบนานาชาติชิงถ้วยพระราชทานภูเก็ตคิงส์คัพรีกัตตา โดยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงร่วมการแข่งขันรายการนี้เป็นครั้งที่2สำหรับวันนี้เป็นการแข่งขันวันสุดท้ายเก็บคะแนนใน race ที่ 10 ทรงทำหน้าที่หลักสำคัญของทีมคือนักกลยุทธ์ในการวางแผนทอดพระเนตรทิศทางลมตั้งแต่ออกสตาร์ทเพื่อปรับใบเรือให้ตรงกับตำแหน่งลมซึ่งจะทำให้เรือแล่นไปในทิศทางที่ต้องการโดยเร็วที่สุด พระปรีชาสามารถด้านการแข่งขันเรือใบของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเป็นที่ประจักษ์ต่อนักแข่งเรือใบทั้งในและต่างประเทศ ทรงใช้พระประสบการณ์และการฝึกฝนตลอดระยะเวลาหลายปีในสนามแข่งกีฬาเรือใบทั้งในและต่างประเทศ ทรงได้รับประกาศนียบัตรการบังคับเรือยอชต์ Yacht Master จากประเทศอิตาลีอีกทั้งทรงนำทักษะการเป็นนักบินมาปรับใช้ทำให้ทรงอ่านเมฆชนิดต่างๆร่วมกับการมองคลื่นลม นอกจากนี้ยังทรงผ่านการอบรมหลักสูตร Electronic Navigation for Racing Yacht เพื่อเพิ่มพูนทักษะการทอดพระเนตรทิศทางลมสภาพดินฟ้าและอากาศรวมถึงการใช้เครื่องมือ Navigator สำหรับการแข่งขันเรือใบในระดับกลางปีซึ่งถือเป็นทักษะพิเศษสำหรับการแข่งขันกีฬาประเภทนี้ ผลการแข่งขันในวันนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงนำทีมวายุชนะเลิศการแข่งขันในเรสที่ 10 และมีคะแนนรวมเป็นอันดับที่ 1 ของรายการ โอกาสนี้พระราชทานถ้วยรางวัลแก่ผู้ชนะการแข่งขันเรือใบนานาชาติชิงถ้วยพระราชทานภูเก็ตคิงส์คัพรีกาต้าครั้งที่ 36 ประจำปี 2567 ในการนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเข้ารับพระราชทานถ้วยรางวัลชนะเลิศการแข่งขันเรือใบรุ่น IRC Zero ในนามทีมวายุ นอกจากนี้มีผู้ได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันแต่ละประเภทเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานถ้วยรางวัลจำนวน 19 รางวัล ผู้ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 และอันดับ 2 เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานรางวัลจานเบญจรงค์ 38 รางวัล และผู้ให้การสนับสนุนการแข่งขันเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานโล่ที่ระลึก 15 คน การจัดงานภูเก็ตคิงส์คัพรีกัตตาสโมสรเรือใบราชวรุณในพระบรมราชูปถัมภ์กองทัพเรือสมาคมกีฬาแข่งเรือใบแห่งประเทศไทยและจังหวัดภูเก็ตร่วมกันจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วงต้นเดือนธันวาคมของทุกปีจัดการแข่งขันครั้งแรกปี 2530 ในโอกาสมหามงคลที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงเจริญพระชนมพรรษา 60 พรรษา และถือเป็นการแข่งขันที่สำคัญของภูมิภาคเอเชีย เนื่องด้วยในปี 2566 ที่ผ่านมาได้รับพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงร่วมการแข่งขันส่งผลให้ในปีนี้ได้รับการตอบรับจากนักแข่งขันเรือใบจากทั่วโลกเข้าร่วมการแข่งขันมากเป็นประวัติการณ์กว่า 500 คน แบ่งเป็นเรือใหญ่ 40 ลำ เรือเล็ก 111 ลำ และเป็นครั้งแรกที่มีเรือใบคนพิการจากสโมสรต่างๆในประเทศไทยเข้าร่วมการแข่งขัน 7 ลำ กำหนดจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ 30 พฤศจิกายนถึง 6 ธันวาคม 2567 การแข่งขันครั้งนี้ยังทำให้จังหวัดภูเก็ตเป็นที่รู้จักในหมู่นักกีฬาและนักท่องเที่ยวมากขึ้น นักกีฬาเยาวชนได้ฝึกฝนทักษะและพัฒนาการการเล่นในสนามระดับสากล สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา 14:40 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายเกรียงไกรประพฤติกุลกรรมการผู้จัดการบริษัท UK Trading ประเทศไทยจำกัดและนางสาวอมรรัตน์จันทบูรณ์เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสำหรับใช้ในกิจกรรมการแสดงโขนของมูลนิธิ เวลา 14:55 น.เสด็จพระราชดำเนินไปวัดสุทัศน์เทพวรารามเขตพระนคร ทรงเปิดพิพิธภัณฑ์ตำหนักสมเด็จพระสังฆราชแพรติสเทวมหาเถร การจัดสร้างพิพิธภัณฑ์นี้เริ่มเมื่อปี 2556 พระพรหมวชิรมุนีเจ้าอาวาสวัดสุทัศน์เทพวรารามขณะเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสดำริให้บูรณปฏิสังขรณ์ตำหนักคณะหกเพื่อจัดตั้งเป็นพิพิธภัณฑ์สำหรับพระอารามตำหนักนี้เดิมเป็นที่ประทับของสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณแพรติสเทวมหาเถรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเจ้าอาวาสวัดสุทัศน์เทพวรารามตลอดจนสิ้นพระชนในปี 2487 ประกอบกับเป็นโบราณสถานตามประกาศของกรมศิลปากรจึงร่วมกันบูรณปฏิสังขรณ์ตัวตำหนักและจัดตั้งพิพิธภัณฑ์จัดทำทะเบียนและโบราณวัตถุภายในตำหนักมากกว่า 20,000 รายการเสร็จปี 2558 แล้วจึงบูรณะตัวตำหนักที่ประทับและอาคารจัดแสดงอื่นๆพิพิธภัณฑ์แล้วเสร็จในปี 2567 ทุนทรัพย์ที่ใช้ดำเนินการมาจากทรัพย์สินพระมหากษัตริย์พุทธศาสนิกชนผู้มีจิตศรัทธาและจากการจัดสร้างวัตถุมงคล ส่วนการจัดพิพิธภัณฑ์แบ่งเป็นส่วน 5 ส่วนหลักได้แก่โถงประทับจัดแสดงพระประวัติและบริขารส่วนพระองค์หอพระกรรมฐานจัดแสดงพระพุทธรูปสำคัญประจำพระอารามหอไตรจัดแสดงพัดยศพัดรองย่ามสมัยต่างๆกุฏิเรือนแถวตะวันออกจัดแสดงเอกสารโบราณประเภทคัมภีร์ใบลานลายพระหัตถ์สมุดไทยและหนังสือและกุฏิเรือนแถวตะวันตกจัดแสดงเครื่องถ้วยเครื่องโต๊ะและเครื่องมุก สมเด็จพระสังฆราชแพรติสเทวมหาเถรทรงเป็นสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ 12 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ทรงดำรงตำแหน่งในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์ระหว่างปี 2481 ถึงปี 2487 ทรงมีพระปัญญาญาณอันลึกซึ้งในการแสดงธรรมดังที่ปรากฏในบทพระธรรมเทศนาที่ทรงพระนิพนธ์ไว้ในคัมภีร์ใบลาน พระอัจฉริยภาพการแปลความพุทธพจน์หัวข้อธรรมในภาษาบาลีได้ประจักษ์แจ้งเข้าใจง่าย ทรงริเริ่มให้มีการแปลพระไตรปิฎกจากภาษาบาลีเป็นภาษาไทยทำให้มีพระไตรปิฎกภาษาไทยฉบับสมบูรณ์เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เป็นประโยชน์ในการศึกษาพุทธธรรมของพุทธศาสนิกชนทั้งทรงพระปรีชางานช่างทั้งการวาดลายและแกะสลักทรงสร้างงานพุทธศิลป์อันงดงามไว้มากมายเช่นเครื่องบูชาพระพุทธรูปและพระกริ่ง องคมนตรีเชิญถุงพระราชทานไปมอบแก่ราษฎรพร้อมติดตามงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดเชียงราย นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือพร้อมด้วยมูลนิธิราชประชานุเคราะห์และคณะ เดินทางไปโครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถบ้านทานทองตำบลแม่เงินอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย เพื่อเชิญสิ่งของพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ราษฎรและผู้ปฏิบัติงาน 89 ถุงและเสื้อกันหนาวแก่เด็กสร้างความปลื้มปิติในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น โอกาสนี้องคมนตรีรับฟังสรุปการดำเนินงานโครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถบ้านทานทอง ซึ่งเกิดขึ้นจากพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่มีพระราชดำริให้จัดตั้งขึ้นครอบคลุมพื้นที่ 11,000 ไร่เพื่อหยุดยั้งการทำลายป่าเป็นแหล่งจ้างงานและศูนย์การเรียนรู้ทำการเกษตรถูกวิธี ปัจจุบันเป็นแหล่งศึกษาดูงานด้านการปลูกและดูแลพืชผักไม้ดอกไม้ผลเมืองหนาวทำยอดหวายอบแห้งตีมีดผ้าปักชนเผ่าและเครื่องประดับเงินราษฎร 112 ครัวเรือนมีอาชีพมั่นคงและพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน ช่วงบ่ายไปฐานปฏิบัติการบ้านทานทองกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 327 เชิญถุงพระราชทาน 45 ถุงมอบแก่หน่วยงานได้แก่ฐานปฏิบัติการบ้านทานทองฐานปฏิบัติการบ้านสันต้นเปาและฐานปฏิบัติการบ้านหัวกว้าน โอกาสนี้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีที่ทรงมีต่อผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่ห่างไกลเสียสละเพื่อสร้างความสงบสุขให้แก่ประชาชนและประเทศชาติไปกล่าวต่างซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ ต่อมาไปที่โครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถบ้านดอยบ่อตำบลแม่ยาวอำเภอเมืองเชียงรายเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ราษฎรและผู้ปฏิบัติงาน 271 ถุงและเสื้อกันหนาวสำหรับเด็ก ได้แก่โครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงบ้านดอยบ่อและโครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงบ้านปางขอน ซึ่งในอดีตพื้นที่ดอยบ่อมีป่าอุดมสมบูรณ์น้ำจากดอยบ่อบริโภคได้แต่เมื่อป่าไม้ถูกทำลายทำให้ปริมาณน้ำลดลงมีปัญหายาเสพติดและความยากจนปัจจุบันสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงบ้านดอยบ่อเป็นสถานที่ให้ความรู้แก่ราษฎรด้านการเกษตรอย่างถูกหลักวิชาการราษฎรมีส่วนร่วมอย่างในการอนุรักษ์ป่าทำให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดราษฎร 183 ครัวเรือนพึ่งพาตนเองเกิดจิตสำนึกหวงแหนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม หน่วยแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ออกตรวจรักษาโรคแก่ประชาชนในพื้นที่จังหวัดปทุมธานี เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพวันชาติและวันพ่อแห่งชาติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและเพื่อถวายเป็นพระกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีองค์ประธานและนายกสภาราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ หน่วยแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ออกตรวจรักษาโรคทั่วไปพร้อมให้คำปรึกษาด้านสุขภาพและมอบกระเป๋ายาพระราชทาน 500 ชุดแก่ประชาชนณโรงเรียนหนองเสือวิทยาคมอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีและตรวจวัดค่าสายตาและมอบแว่นสายตามีรักษาการรองเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เป็นประธานในพิธี สำหรับกลุ่มโรคที่พบมากได้แก่ระบบจักษุระบบกล้ามเนื้อกระดูกและข้อระบบทางเดินหายใจระบบหัวใจและหลอดเลือดมีผู้ป่วยส่งต่อ 14 รายพร้อมกันนี้ได้ลงพื้นที่เยี่ยมบ้านและมอบกระเป๋ายาพระราชทานแก่ผู้ป่วยติดเตียง 3 ราย สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันที่ 5 ธันวาคม 2567 และวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาวันที่ 7 ธันวาคม 2567 ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 10 ธันวาคม 2567 ทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ 7 ธันวาคม 2567 ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ระหว่างวันที่ 6 ถึง 8 ธันวาคม 2567 จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีครับ